ลา
เออ
ลาขึ้น
ไม่ใช่
เอายังอีก
ขนมลาเฉยๆเพราะว่าป้าแป๊ดเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เป็นขนมลาธรรมดา
ครับผม
ขนมลา100 ปี
ค่ะ
เราอยากกินเลยมันเก่ามากแล้ว
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
อ๋อ มันเพิ่งทำ
ค่ะ
แค่ 99 ปีครับ
แต่อยู่ในตลาด 100 ปี
ค่ะ
สูตรของเขา100 ปีที่ผ่านมา อร่อยมากๆ กินเพลินมากๆเลย มาตลาด100 ปีปากพนัง ต้องมาที่นี่ใช่ไหมครับป้าแป๊ดครับ
ค่ะต้องมาที่นี่ค่ะ
แล้วจะเจอป้าแป๊ดไหมครับ
เจอค่ะ
ป้าแป๊ดอยู่ตลอดเลยเหรอครับ
อยู่ตลอดอยู่ตลอด
ไม่คิดจะตามลุงไปข้างนอกเกิดลุงเขาออกไปข้างนอกรู้สึกเขาไปดูชิคทำไงครับ
เอาไปไป
ไปไหมตามไหมตามไหม
ตาม
ไม่ต้องไปบ้างนะ
จ้ะ
ถ้ามีโอกาสก็มาที่ตลาด100 ปีนะครับ มาช็อปมาชิมมาใช้ และปล่อยพลังบวกดีๆ ให้กับพวกเราแล้วก็ชาวบ้านปากพนังกัน วันนี้ป้าแป๊ะครับ
ค่ะ
ผมจะไม่ขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงแต่จะขอลาป้าแป๊ะไปก่อนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ยผ้าคลุมของแฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้ยหายไปแล้วอ่ะ เฮ้ยชาฮับอยู่ไหนอะชาฮับ เฮ้ยมองไม่เห็นน่ะโอ้ย ไปแล้วครับป้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ